นี่ทุกท่านช่วยกันกด Like กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกันกดแชร์ด้วยล่ะเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย หายท่านด้วยผม Samegi navin ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact เช่นเคย อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน patch หกจุดสอง กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ หรือจะเรียกว่า Luna สาม ก็ได้สำหรับ patch นี้เนาะสำหรับ patch นี้เนี่ยก็ได้มีการเพิ่มทางฝั่งของกิจกรรมแล้วก็เนื้อเรื่องหลักก็ตัวละครเข้ามาถึง สอง ตัวเลยฮะ ก็จะเป็นทางฝั่งของตัว Durin แล้วก็เป็น Jahoda ซึ่งทางฝั่งต่อมาก็จะมีทางฝั่งของเนื้อเรื่องหลักนะฮะ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องแยกทางฝั่งของตัว Durin ด้วย ซึ่งเนื้อเรื่องของ Durin เนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันต้องใช้เวลาเล่นถึง ห้า วันเลยฮะ ซึ่งไอ้ห้าวันในที่นี้ไม่ใช่ ห้า วันในเกมฮะ มันคือ ห้า วันในชีวิตจริงเลย ตัวเกมมันก็เขียนไว้ฮะว่าการเล่น quest นี้ต้องใช้เวลาถึง ห้า วัน โปรดวางแผนอย่างเหมาะสมอ่าว่าก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาว่าผมแนะนำให้เล่นทางฝั่งของตัวเนื้อเรื่องหลักแล้วค่อยไปเล่นทางฝั่งของเนื้อเรื่องของตัว Durin จะดีกว่าเนาะ ต่อมาเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของกิจกรรมมันก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลยเนาะ ถ้าเอาง่ายๆเนี่ยสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยคือกิจกรรม pinball นั่นเองฮะ ซึ่งผมก็เล่นเคลียร์ไปเสร็จที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่เล่นได้ง่ายๆ ก็เพลินๆนะไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะสำหรับกิจกรรมนี้อ่ะแล้วก็จะสังเกตได้ว่า patch นี้เนี่ยมีการ rerun ของเวนติด้วยใช่ไหมฮะ ซึ่งการมาของเวนติในครั้งนี้เนี่ยมันมาแบบไม่ธรรมดาเช่นเคยฮะเพราะว่า patch นี้เนี่ยมีการ buff ทางฝั่งของตัวละครด้วยฮะ ซึ่งผมจะขอเรียก buff นี้ว่า buff แม่มดก็แล้วกันนะ ซึ่งหลังจากที่ผู้เล่นเนี่ยเข้ามาทางฝั่งของเกม Genshin Impact ตัวเกมมันจะมันจะให้เราไปทำ quest quest หนึ่งฮะ ซึ่งหลังจากที่เราทำ quest หนึ่งจบเนี่ยมันจะได้ทางฝั่งของ item ชิ้นหนึ่งมา เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกันแล้วกันนะเนาะ อ่ะ ซึ่งมันก็จะเป็น item ชิ้นนี้ฮะ อ่ะ ซึ่งก็จะชื่อว่าพจนานุกรมแม่มดน้อย ซึ่งหลังจากที่ท่านผู้ชมเปิดเข้าไปมันก็เป็นหน้าตา interface เป็นประมาณนี้ฮะ หรือเอาง่ายๆ คือสำหรับไอ้พจนานุกรมเนี่ยมันคือเนื้อเรื่องเสริมนั่นเอง หลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องทางฝั่งของตัวละครในต่างๆพวกนี้เนี่ยมันก็จะปลดความสามารถของตัวละครพวกนี้มาฮะ ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองอะเนาะ ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าแต่ละตัวละครเนี่ยอย่างน้อยนะคุณจะเล่นตัวละครพวกนี้เนี่ยต้องมีตัวละครถึง สอง ตัวขึ้นไปฮะ คือขั้นต่ำเนี่ยมันต้องเล่นถึง สอง ตัวคุณถึงจะใช้ทางฝั่งของความสามารถของ buff ใหม่ได้ก็คือเป็น buff แม่มดนั่นเอง เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ถามว่าเนื้อเรื่องยาวมากไหมส่วนตัวผมว่าก็ไม่ได้ยาวมากก็สั้นๆอยู่ในระดับหนึ่งแล้วกัน ซึ่งมันเป็นการ buff ตัวละครแบบทางอ้อมมาก็คือเราไปเล่นทางฝั่งของตัวเนื้อเรื่องเพื่อปลดความสามารถนั่นเองอะเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ฮะสำหรับการ buff ตัวละครเข้าใหม่เนาะซึ่งตัวละครที่รับการ buff ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะซึ่งผมมองว่าในอนาคตเนี่ยหลีเย่ก็อาจจะมีเหมือนกันนะก็คือเป็นพวก buff แบบว่าเทพเซียนอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ผมเดาไว้เล่นๆนะแต่ผมมองว่าน่าจะมีแน่ๆฮะในอนาคตเนาะก็ต้องรอดูกันต่อไปฮะสำหรับการ buff ตัวละครเข้าใหม่เนาะเดี๋ยวเราไปทางฝั่งของ YouTube Official กันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมทั้งหมดของ patch นี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับ patch หกจุดสอง หรือ Luna สามนั่นเอง โอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าทางฝั่งของ YouTube Official แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมทั้งหมดของ patch นี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับ patch Luna สาม ซึ่งณปัจจุบันที่ผมเอาจะดูตอนนี้ตัวกิจกรรมนี้ก็ยังไม่มาฮะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะแยกย่อยมาถึง สี่ กิจกรรมเลยฮะ อ่ะสำหรับกิจกรรมแรกเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของ Hide and Seek ฮะ อ่ะหรือเอาง่ายคือ Prop Hunt นั่นแหละ อ่ะกิจกรรมแนว พี วี พี ตามเคย ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของกิจกรรมเก็บเหรียญนะอ่ะเล่นเป็นไอ้ตุ๊กตานี่แล้วก็เก็บเหรียญนะเนาะ ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของโยนหิมะโยนเป้าแหละ อ่ะมันคือปาเป้าอ่ะ เอาง่ายๆเนาะ อ่ะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีทางฝั่งของกิจกรรมท้าทายประมาณนี้กิจกรรมแนวใช้พละกำลังตามเคยเนาะ อ่ะ เอาว่ากิจกรรมก็เป็นประมาณนี้สำหรับกิจกรรมใหญ่ที่แยกย่อยมาถึงสี่กิจกรรมเลยเนาะ ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของตัวกิจกรรมนี้ฮะ อ่ะ ก็เป็นกิจกรรมแนว พี วี พี ตามเคยเนาะ ก็คือเก็บเหรียญนั่นแหละ อ่ะ เล่นเป็นซอเรียก็เก็บเหรียญแข่งกัน เอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป อ่ะอันนี้ก็เป็นกิจกรรม pinball ฮะ อ่ะ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมณปัจจุบันนี้ที่ผมอัดอยู่เนาะ ก็เป็นกิจกรรมที่เล่นได้เป็นเพลินฮะ ไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับตัวกิจกรรมนี้ อ่ะ แล้วก็ต่อมากิจกรรมแรกของ อ่ะตาลุงนี่ก็กลับมาอีกครั้งแล้วฮะสำหรับตัวกิจกรรมนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นอาวุธประจำตัวทั้งสองคนเลย แล้วก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมทั้งหมดเนาะ <laughs> ก็โดยรวมแล้วกิจกรรมทั้งหมด patch นี้ถามว่าเยอะไหมก็น่าจะไปเยอะทางฝั่งของกิจกรรมใหญ่แหละ โดยรวมแล้วกิจกรรม patch นี้ก็ไม่ได้เยอะมากสักทีเดียวเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะน้อยระดับหนึ่งแล้วกัน อ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้หลักๆ แล้วก็น่าจะไปโฟกัสทางฝั่งของตัวเนื้อเรื่องหลักแล้วก็เนื้อเรื่อง Durin กันซะมากกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไป test ทางฝั่งของ gameplay ทั้งสองตัวละครเลยดีกว่าว่า gameplay ทั้งสองตัวละครนั้นมีอะไรกันบ้างเนาะ Durin และ Jahoda โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ห้อง test ทางฝั่งของตัว Jahoda แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาทางฝั่งของตัว Jahoda ก่อนละกันนะเนาะสำหรับตัว Jahoda ก็เป็นตัวละครธาตุลมแล้วก็เป็นธนูด้วยฮะ อ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่เป็น sub ดี พี เอส บวกกับ healer ด้วยฮะ อ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ซึ่งรายละเอียด skill นางก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะ ก็แรงตาม Attack ตามปกติเนาะ ซึ่งก็จะมีประมาณนี้สำหรับรายละเอียด skill อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของ passive อ่ะ passive นี้เนี่ยเป็น passive ที่เอามา buff ทางฝั่งของการช่วยกระจายธาตุของนางเองเนาะ ซึ่งแต่ละ buff เนี่ยก็จะมีเป็นประมาณนี้เลย ก็จะเป็น buff ของแต่ละธาตุที่แยกกันออกไปเลยประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะ ซึ่งก็รายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของอีกหนึ่ง passive เลยคือหลังจากที่ตัว Jahoda กด ulti ไปเนี่ยก็จะทำการ heal เลือดกับเพื่อนร่วมทีมถ้าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีเลือดที่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะ buff ค่าความชำนาญธาตุถึง หนึ่งร้อย หน่วยเลยนั่นเองเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับ passive อ่ะต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของ passive นี้ฮะก็คือเพิ่ม stack จันทรานั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วก็สำรวจนอตไข่เอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัว Jahoda เนาะซึ่ง gameplay เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างที่จะแปลกตาอยู่ในระดับหนึ่งนะสำหรับตัว
姉さん、もっと給料を弾んでくれないかな。
Jahoda เนาะ ก็คือใน skill E ของนางเนี่ย
買いたいものが山ほどある。
สามารถกด อ่าแบบนี้ได้ ซึ่งหลังจากที่กดเนี่ยมันจะมีหลอดตรงด้านซ้ายตัวของนางใช่ไหมฮะ ซึ่งไอ้หลอดนี้เนี่ยมันเป็นแบบว่ามันคือดูดธาตุแหละฮะ ระหว่างที่ดูดธาตุอื่นออกมาเราก็สับตัวละครตัวอื่นออกมาในการทำปฏิกิริยาธาตุได้นั่นเอง อ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เอง ซึ่งเอาง่าย skill E ของตัว Jahoda เนี่ยมันมีความสามารถที่ว่ามันดูดธาตุศัตรูดูดธาตุเป็นตัวศัตรูแล้วก็เอามาเก็บเป็น stack แล้วเอา stack นั้นเนี่ยมาโจมตีใส่ศัตรูอีกทีนั่นเองเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะหลักๆแล้วสไตล์การเล่น gameplay ของตัว Jahoda มันคือการแปะธาตุและบวกกับกระจายธาตุไปในตัวด้วย ulti ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าซึ่งหลักๆแล้ว gameplay ของตัว Jahoda ก็เป็นประมาณนี้หลักๆแล้วก็คือเน้นกด skill E แล้วก็สับตัวละครตัวอื่นมาเล่นประมาณนี้อ่าแล้วก็ต้องวิ่งเก็บ stack ให้กับตัวนางด้วยนั่นเองเนาะถามว่า stack มันเก็บช้ามากไหมก็ไม่ได้ช้ามากสักทีเดียวฮะก็เร็วอยู่ในระดับหนึ่งเลยโดยรวมแล้วก็ไม่แย่ฮะเป็นได้ทั้ง healer แล้วก็ sub ดี พี เอส ไปในตัวด้วยนั่นเองเนาะอ่ะก็เป็นประมาณนี้ตอนวิ่งเก็บ stack เนาะ ก็เป็นประมาณนี้เป็นตัวละครที่เล่นง่ายๆครับไม่มีอะไรมากนะสำหรับตัว Jahoda หลักๆแล้วตัวละครนางก็มาเพื่อดูดธาตุเอาง่ายๆครับถ้าให้ผมเปรียบเทียบคือมันขโมยธาตุศัตรูแล้วก็เอาไปแปะเอาไปแปะธาตุประมาณนี้เนาะก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายๆไม่ค่อยมีอะไรมาก mechanic ก็ทำความเข้าใจง่ายฮะซึ่งมันจะขโมยธาตุได้ก็ต่อเมื่อแบบศัตรูแบบว่าติดธาตุนั้นจริงๆฮะอ่าพวกมอนที่เป็นเครื่องจักรเนี้ยมันพวกนี้มันไม่มีธาตุอยู่แล้วแต่มันโจมตีเป็นธาตุนะแต่เราต้องแปะธาตุ
動け。
อ่าตัวอะไรก็ได้แปะธาตุแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทางฝั่งของตัว Jahoda เพื่อที่จะดูดธาตุมาแล้วก็เอา
もっと速く走れるぞ。雷のごとく。どいて。
夜分に失礼。
มาแปะธาตุอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้สไตล์การเล่นของนางเนาะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัว Jahoda อ่ะซึ่งเดี๋ยวเราไป test ทางฝั่งของตัว Durin กันต่อเลยดีกว่าฮะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง test ทางฝั่งของตัว Durin แล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอย้ายมาทางนี้หน่อยกันนะ เพราะว่ามันจะมีลูกเล่นเกี่ยวกับตัว skill ทางฝั่งของตัว Durin ด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด skill หน่อยดีกว่าสำหรับรายละเอียด skill ของตัว Durin เนี่ยอาการโจมตีปกติก็จะเป็นประมาณนี้อ่าไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ แต่ทางฝั่งของตัว skill E เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ลูกเล่นค่อนข้างที่จะแปลกตาอยู่นั่นเองฮะ เพราะว่า skill E ของตัว Durin เนี่ยทุกครั้งที่เรากดเนี่ยเราสามารถเลือกโหมดได้ว่าจะให้เลือกเป็นโหมดไหนก็คือร่างดำกับร่างขาวนั่นเอง ซึ่งไอ้ร่างดำร่างขาวของตัว Durin เนี่ยมันก็จะส่งผลเอฟเฟกต์ต่อ ulti ด้วยนั่นเองฮะ ซึ่งแต่ละสองร่างพวกนี้เนี่ยก็จะมี damage ที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง แล้วก็จะมีลูกเล่นทางฝั่งของตัวเอฟเฟกต์ skill ที่ต่างกันออกไปด้วยนั่นเองเนาะ อ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เอง อ่าสำหรับร่างดำร่างขาวเนาะ ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของตัว passive อะ passive ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นร่างขาวเนี่ย ถ้าเกิดปฏิกิริยาพวกเกี่ยวกับไฟอะไรต่างๆเนี่ยศัตรูจะได้รับทางฝั่งของ debuff ต้านไฟลดลงนั่นเองเนาะ อ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นี่เอง หรือเอาไงฮะ เราสามารถสร้าง damage ไฟได้เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ ต่อมาถ้าตัว Durin เนี่ยอยู่ในร่างของร่างดำเนี่ย ตัวทางฝั่งของปฏิกิริยาระเหย หรือปฏิกิริยาละลายเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเอง เอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับ passive ของตัว Durin เนาะ ต่อมาก็จะเป็นอีกหนึ่ง passive มาก็จะเป็น passive buff ทางฝั่งของตัวร่างดำร่างขาวเลยก็คือ buff damage นั่นแหละ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัว Durin เนาะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของ buff นี้เลยอ่ะมันคือ buff แม่มดแหละฮะ ซึ่ง Durin เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครที่อยู่ใน list ของแม่มดด้วยนั่นเองเนาะซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถไปทำทางฝั่งของตัวเนื้อเรื่อง Durin ได้ฮะแล้วก็จะได้ buff ทางฝั่งของ buff แม่มดมาเลย ทุกตัวละครที่เป็นแม่มดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่าต้องมีตัวละครถึง สอง ตัวคุณถึงจะสามารถใช้ buff แม่มดได้อ่าอย่างเช่นที่มันเขียนในรายละเอียด detail ด้านซ้ายบนตรงนี้เนี่ยมันจะสั่งเขียนแบบว่าเมื่อจัดทีมโดยมีตัวละครมนตราอย่างน้อย สอง ตัว หรือเอาง่ายๆตัวละครที่มี buff แม่มดเนี่ยสองตัวขึ้นไปเนี่ยมันจะถึงจะสามารถใช้ buff ทางฝั่งของ buff แม่มดนี้ได้นั่นเองอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองอ่าว่าก็เป็นประมาณนี้เองเนาะต่อมาก็จะเป็น passive ทางฝั่งของสำรวจ Mondstadt อ่าว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัว Durin ซึ่งสไตล์ gameplay ของแกเนี่ยอ่าหลังจากที่เรากด skill E ปุ๊บอาจจะสังเกตได้ว่ามันจะมีทางฝั่งของการกด skill E กับกดคลิกซ้ายเนี่ยมันสามารถเลือกโหมดได้ฮะอ่าซึ่งก็ต้องรีบเลือกฮะถ้าเราเลือกช้ามันก็จะ cooldown แบบว่าเสียเปล่าๆเลยนั่นเองเนาะซึ่งผมจะมาลองใช้ดูกันอ่ะซึ่งให้ Durin เข้าร่างขาวก่อนดีกว่าอ่าซึ่งร่างขาวก็จะเป็นประมาณนี้
気をつけて。
อ่าซึ่งเอฟเฟกก็จะเปลี่ยนกันออกไปนั่นเองหลังจากกด ulti ก็จะเป็นประมาณนี้
物語は始まったばかりだよ。
อ่านี่คือร่างขาวเนาะซึ่งมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้ตอนที่เราอยู่ในร่างขาวมันก็จะเป็นการสร้าง damage ธาตุไฟรอบๆตัวมอนอย่างนี้เลยนั่นเองซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะดีมากอยู่ในระดับหนึ่งฮะสำหรับตัวละครตัวนี้คือตัว Durin เนี่ยเป็นได้ทั้ง sub DPS แล้วก็เป็นได้ทั้ง
創世の術。
main DPS เป็นในตัวนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราเข้าร่างดำกันดีกว่าซึ่งร่างดำก็จะเป็นประมาณนี้กดคลิกซ้าย
下がって。
อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้หลังจากเรากด ulti ก็จะเป็นประมาณนี้
近寄らないで。
อ่า ซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเป็น homing missile โจมตีเข้าหาศัตรูเลยอ่ะประมาณนี้นั่นเองสำหรับ gameplay ของฝั่งของตัว Durin เนาะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ mechanic เข้าใจง่ายๆฮะไม่ค่อยมีอะไรมาก แล้วก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ gameplay ของผู้เล่นว่าจะใช้ Durin ร่างไหน แต่ผมมองว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้ทางฝั่งของร่างขาวนั่นแหละเพราะว่ามันกระจายธาตุแล้วก็แปะธาตุได้ดีกว่าเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัว Durin ซึ่งทุกครั้งที่เรากด ulti เนี่ยมันคือการทำให้ทางฝั่งของตัวความสามารถของตัว Durin เนี่ยทำงานได้ดีเนาะก็คือความสามารถร่างดำร่างขาวนั่นเองอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แหละเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่เป็นได้ทั้ง sub แล้วก็เป็นได้ทั้ง main DPS เลยฮะสำหรับตัวละครตัวนี้สำหรับตัว Durin อ่ะเอาจริง patch เนี้ยผมอยากเปิด
そばにいてくれれば
Durin นะแต่ก็นั่นแหละงบไม่มีแล้วเอาไปลงกับหอกเดนเดหมดแหละ
絆疑似用か。
<laughs> อ่ะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นได้ง่ายๆฮะไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะสำหรับตัวละคร Durin อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงข้อดีข้อเสียทางฝั่งของสองตัวละครนี้กันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียทางฝั่งของตัว Jahoda ก่อนดีกว่าเนาะสำหรับข้อดีของตัว Jahoda นั้นก็เป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถขโมยธาตุศัตรูได้ฮะแล้วก็สามารถแปะธาตุศัตรูในเวลาเดียวกันได้นั่นเองอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ก็เป็นข้อดีที่ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดนั่นเองแล้วก็ข้อดีต่อมาเลยก็คือตัว Jahoda นั้นสามารถเป็น healer ได้นั่นเองฮะอ่ะว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อมาเลยก็คือทางฝั่งของตัว Jahoda นั้นเนี่ยเขาสามารถ buff ค่าความชำนาญธาตุให้กับตัวละครได้หนึ่งตัวก็คือ buff ได้ถึง หนึ่งร้อย หน่วยเลยซึ่งมันก็จะเป็นความสามารถจาก passive ของเขาเลยคือหลังจากที่ตัวละครในทีมเนี่ยได้รับการ heal ไปถ้า heal นั้นเนี่ยมัน เลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะทำการ buff ค่าความชำนาญธาตุถึง หนึ่งร้อย หน่วยเลยนั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Jahoda เนาะนี่คือข้อดีสำหรับข้อเสียเนี่ยอันนี้ก็เป็นอย่างที่ผมมองตามเนื้อผ้าตามเคยนะก็คือถ้าคุณไม่มีตัวละครที่แปะธาตุอื่นเลยหรือคุณเอา Jahoda ไปซัดกับศัตรูที่มันไม่มีธาตุติดตัวอะไรเงี้ยใช้ความสามารถทางฝั่งของตัว skill ไม่ได้นั่นเองเนาะก็คือไม่สามารถขโมยธาตุได้นั่นเองคือถ้าคุณจะเล่น Jahoda นั้นคุณควรมีตัวละครที่เป็นธาตุอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ธาตุหินแล้วก็ธาตุไม้เนาะซึ่งตัว Jahoda มันจะทำการดูดทางฝั่งของธาตุออกมาไม่ได้นั่นเองอ่าหรือถ้าคุณไปซัดกับศัตรูที่มันเป็นแบบว่าพวกที่เป็นเครื่องจักรพวกที่เป็นฟาทุยอะไรพวกนี้ก็จะไม่สามารถดูดธาตุได้นั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับข้อเสียที่ผมมองคร่าวๆเนาะก็จะเป็นข้อเสียเพียงข้อเดียวนั่นเองโดยรวมแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เป็น sub ดี พี เอส ที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่ในระดับหนึ่งสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะอ่ะแล้วก็เป็นได้ทั้ง healer ด้วยนั่นเองเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้อ่ะโดยรวมแล้วตัวละครตัวนี้ก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะถ้าใครต้องการที่เล่นสายปฏิกิริยาธาตุควรมี Jahoda นั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เองใครอยากเล่นสายผสมธาตุหรืออยากเล่นแปดธาตุก็ควรมี Jahoda ติดไว้ในทีมอยู่ในระดับหนึ่งนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะมาโอเคเดี๋ยวเราพูดถึงข้อดีข้อเสียทางฝั่งของตัว Durin กันหน่อยดีกว่าก็เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้แหละสำหรับตัว Durin เนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ผมมองว่าเป็นได้ทั้ง sup แล้วก็เป็นได้ทั้ง main ดี พี เอส เนาะอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อก็แล้วกันอ่าก็คือทำ damage ก็ได้แปะธาตุก็ได้อ่าก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ข้อดีต่อมาหนึ่งข้อเลยคือการแปะธาตุของเขาเนี่ยมันค่อนข้างแปะได้ค่อนข้างจะดีอยู่นะเป็นฮะเพราะว่ามันค่อนข้างแปะได้เป็นวงที่กว้างอยู่ในระดับหนึ่งเลยก็เป็นประมาณนี้สำหรับข้อดีเนาะแล้วก็ข้อดีหนึ่งข้อเลยคือตอนที่เขาทำ damage ธาตุไฟเนี่ยก็คือตอนที่อยู่ในร่างดำเนี่ยก็สามารถสร้าง damage ได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยก็ไม่แย่จนเกินไปเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับข้อดีเนาะส่วนข้อเสียผมมองว่าน่าจะไม่มีนะสำหรับตัวละครตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเพราะว่าเป็นได้ทั้ง sup แล้วก็เป็นได้ทั้ง main ดี พี เอส เลยเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้แต่ส่วนตัวผมมองว่าผมชอบ Durin ในรูปแบบของ sub ดี พี เอส มากกว่าเพราะว่ามันแปะไฟได้ค่อนข้างที่จะดีมากอยู่ระดับหนึ่งเลยนะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับข้อดีข้อเสียทางฝั่งของตัว Durin นะเนาะอ่ะถามว่าตัวละครตัวนี้ดีไหมสำหรับตัว Durin ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะต้องพูดว่าดีมากเลยดีกว่าสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถ sub ได้ทั้ง ดี พี เอส อ่ะ sub ดี พี เอส ได้แล้วก็เป็นได้ทั้ง main ดี พี เอส ได้แปะไฟของเขาเนี่ยผมยอมรับเลยว่าทางฝั่งของการแปะไฟ Durin เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากอยู่ในระดับหนึ่งเลยแล้วก็การที่เขาอยู่ในร่างดำแล้วก็เป็น main ดี พี เอส เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสร้าง damage ได้โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนั่นเองเอาว่าก็เป็นประมาณนี้จากที่ผมมองคร่าวๆแล้วก็มองตามแนวภาพของ Durin นะโดยรวมแล้วเป็นตัวละครที่ดีมากอยู่ในระดับหนึ่งเลยฮะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะตัว Durin เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ อ่ะคลิปทั้งหมดก็จะมีอยู่เป็นประมาณนี้โดยรวมแล้วหลังจากที่ผมมองโดยรวมข้อดีข้อเสียทั้งสองตัวละครส่วนใหญ่ผมก็มองตามเนื้อผ้าหมดแล้วอ่ะซึ่งผมก็มองตามเนื้อผ้าจากความรู้สึกที่เล่นแล้วก็ประสบการณ์ที่เล่นมาทั้งหมดอะเนาะโดยรวมแล้วคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากฮะเอาจริงเนี่ยผมอยากเปิดทางฝั่งของตัว Durin นะแต่ก็นั่นแหละตามที่ผมบอกไปในระหว่างห้อง test คือผมเสียค่าหอกตัวนี้ไปหมดแล้ว <laughs> ก็คือแม่งแบบว่าเปิดแบบจนแม่งเหลือเท่านี้ เออแล้วแม่งแบบว่าแม่งเกลือเสือกหลุด rate มาเป็น Skyward อีกแม่งโคตรจะแบบหงุดหงิดมากเลย <laughs> อ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ผมก็จะเก็บงบเอาไว้แล้วกันเนาะเพราะว่า patch หน้ามีทั้งฝั่งของตัวโครัมบีน่ามาแล้วอ่าซึ่งก็เก็บงบไว้ยาวๆฮะสำหรับ patch นี้เนาะอ่ะสำหรับ patch นี้ก็น่าจะไปโฟกัสทางฝั่งของเนื้อเรื่องกันนะส่วนใหญ่ฮะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับ patch นี้เนาะอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจกับตัวผมคลิปต่อไป ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดแชร์กันด้วยพี่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะเนาะอ่ะไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าเนาะ See ya.